Superstar Beats, you out of this world.
Look on you ทำไมตัวเธอช่างน่ารัก Why I don't ชูเธอเข้ามาให้รู้จัก เพราะฉันมันต่างกับเธอเธอคงต้องไปเพราะกลัวลำบาก อย่างน้อยยังได้บอกเธอไอ้คำว่ารักก่อนเธอจะจาก She can go outside เธอมองฉันร้ายกว่าที่เคยเจอ She gonna change ไปคนที่จากไกลนั้นก็เป็นเธอ ตอนนี้ฉันมันอยากตายเพราะคนสุดท้าย you live on world ใครทำเธอเปลี่ยนใจ get me more like คงไม่มีเธอ Her gone do me now leaving me down ตอนที่เธอทิ้ง วันนี้ฉันเป็นคนเศร้าเรื่องฉันกับเธอคงไม่มีจริง
Superstar Beats.
ไม่ขอให้เธอกลับมาเพราะคนอย่างฉันมันเริ่มจะชินได้แต่แหงนมองบนฟ้าเพราะที่บนนั้นมันไม่มีดิน ทุกอย่างเป็นแค่เวลาเธอคงไม่มา girl with me sim เป็นเรื่องของโชคชะตากำหนดออกมา she back for me ในตอนที่โลมี now can change now do me a better ตอนนั้นเธอบอกไม่เอาเธอได้ยินข่าวว่าฉัน not เธอกลัวความรักกลายเป็นความเศร้าแค่ความปวดร้าวที่ฉันไม่เคยเจอกุหลาบเป็นสีเทาเธอคงไม่เอาชิปโลตัสฟลาวเวอร์ชอบที่แคทเอาไลเธอทำเซอร์ไพรส์เอาแซนออนเดย์เธอเหมือนกับเชื้อไฟที่พอติดไฟแคทเนาก่อนเฟลูกดีฟิเลนไลลูกเมียกายโฮเมียแปดเว้ยอดีตมันหนังที่ฉายเรื่องที่ทำลาย
Superstar Beats.
all love so Friday เธอเอารักมาทำลายในตอนที่ฉันนั้นคิดจะทุ่มเทอกหักนั้นไม่ได้ตายแต่รักสุดท้ายเป็นฉันเจอโทเวเมื่อก่อนเธอไม่ได้ไลผู้ชายคนไหนที่ทำเธอเชนเธอพูดเป็นครั้งสุดท้ายว่าเธอต้องไปชายเดออเบสเธอคงอยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่เธอว่าเด็ดชีวิตฉันถูกทิ้งไว้smoke ใบไม้เป็นยาแก้เจ็บไอ้ใครยิ่งเดนเราโซแคนหยุด talk เรื่องฉันกับเธอ ความรักที่จอมปลอมมันยังไหลล้อมบนนอนเดวทำไมตัวฉันต้องยอมเพราะคนคนนั้นมันดันเป็นเธอ
Superstar Beats.
ฉันมีเรื่องอยากจะบอกไทยมีอินฟอร์วันที่เธอเมิน เห็นเธอเดินหายไปรักที่เคยให้คงไม่มีแล้ว เธอคงไม่ได้เก็บไว้ don't have อะไรรักที่มันแพ้ตอนนี้เธอหายไปเธออยู่ที่ไหน you don't come back ความเจ็บเป็นไฮไลท์เรื่องของหัวใจ she like hijack เธอเคยแค่เข้ามาเธอใช้ชีวิตบนนอมไม้รักฉันไม่เข้าตาฮกแมรี่มีเธอคนทำลาย เธอไม่ใช่นางฟ้าเธอคือปีศาจหน้าตาเธอใช้ได้ คนมากมายอยากรู้จักแต่พอได้รักแล้วเธอชอบทำลาย
Superstar
ความรักของเธอทีแรกเหมือนกับว่าเธอแจกโปรโมชั่น กับดักเธอคือบ่งแล้ว she love gone bad กับคนที่รักกัน เธอไม่ได้ฆ่าใครตายเธอทำผู้ชายร้องไห้เสียงโคตรดัง ให้ลืมเธอได้ยังไงหัวใจของเธอฉันไม่ได้ทิ้งมัน ทุกอย่างที่เธอทำฉันพูดดังๆ ไม่มีใครรู้ ชีวิตเราผูกกันมันเหมือนกับฉันเจอเดจาวูไอ้จัดดูโซทอกมีแม็กกับฟอร์ดแค่นับปินสตูเธอยังมีคนที่รอเธอยังไม่พอว่าดูหยุดดู This love มันทำให้ดอกเธอคงมองออกไม่บอกก็รู้ หัวใจฉันมันทันหลอกพัดเดินเธอหลอกมีดอนแนทมูฟ Look on you ทำไมตัวเธอถึงน่ารัก Why I don't ชูเธอเข้ามาให้รู้จัก เพราะฉันมันต่างกับเธอเธอคงต้องไปเพราะกลัวลำบาก อย่างน้อยยังได้บอกเธอไอ้คำว่ารักก่อนเธอจะจาก Yeah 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 yeah.